ไอเดีย ทูเดย์ เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Ideas Today by Hafele.
สนับสนุนโดย Hafele
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับวิกกี้คนเดิมนะคะ และไอเดียดีในรายการ Ideas Today by Hafele โอ้โหคุณผู้ชมค่ะ เห็นกระจกนี้ไหมคะ ไม่ใช่กระจกธรรมดานะคะ แต่เป็นไอเดียของวันนี้นะคะ อยากรู้เลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ ผู้ชมทำมาเลยนะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมไอเดียของเราในวันนี้ก็เป็นห้องลับค่ะอือหืออยากจะรู้รายละเอียดใช่ไหมคะ ไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ
คุณผู้ชมครับ Secret Room หรือห้องลับก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่เรามักจะพบเห็นกันได้บ่อยๆในหนังต่างประเทศหลายๆเรื่องนะครับ ที่ตัวแสดงจะสร้างเอาไว้สำหรับซ่อนสิ่งของมีค่า หรือห้องทำงานส่วนตัวที่ไม่ต้องการให้ใครรบกวนใช่ไหมล่ะครับ และในปัจจุบันนี้เจ้าของบ้านหลายๆหลังก็เริ่มหันมาสนใจ และเริ่มได้รับความนิยมในการสร้างเอาไว้ในบ้านเช่นกันนะครับซึ่งด้านนอกประตูมักจะทำกันหลากหลายรูปแบบเพื่ออำพรางสายตา เรียกได้ว่าแนบเนียนเชียวละครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องลับใต้ดิน หรือภายในตัวบ้านที่อาจจะดัดแปลงจากชั้นหนังสือ ชั้นวางของหรือแม้แต่กระจกเงาติดผนัง แน่นอนครับ ขึ้นชื่อว่าห้องลับก็จะต้องมีกลไกการทำงานของมัน นั่นก็คือบานประตูและระบบนิรภัยที่ใช้เก็บรักษาสิ่งของมีค่านั่นเองครับ
คุณผู้ชมคะห้องลับของวีคีเนี่ยประกอบด้วยประตูเปิดระบบช็อคอัพและตู้นิรภัยค่ะ แล้วส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปฟังกับผู้ชายคนนี้เลยนะคะ ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
คอนเซปต์ของห้องลับนะครับอาศัยการทำงานของ Door Operator นะครับโดยติดตั้งอยู่ภายหลังประตูนะครับซึ่งภายนอกท่านอาจจะตกแต่งด้วยผนังกระจกเงานะครับการทำงานของห้องลับนะครับเราจะใช้คีย์การ์ดนะครับแตะที่ตำแหน่งของ Reader นะครับประตูก็จะเปิดเองโดยอัตโนมัติครับ ถ้าพูดถึงห้องลับแล้วนะครับท่านผู้ชมส่วนมากก็จะเก็บสิ่งมีค่าไว้ข้างในนะครับเราสามารถที่จะใช้ระบบคีย์การ์ดล็อกอิเล็กทรอนิกส์นะครับมาใช้งานร่วมกับตู้เฟอร์นิเจอร์ของท่านผู้ชมได้นะครับนะครับในการปลดล็อก ตู้เฟอร์นิเจอร์นะครับ จุดเด่นของอุปกรณ์ล็อกพวกนี้นะครับคือจะสามารถกลมกลืนกับตู้เฟอร์นิเจอร์นะครับไม่บดบังความสวยงามของสิ่งของที่อยู่ด้านในครับ
นี่ก็เป็นไอเดียเก๋ๆที่ใครหลายๆคนก็สามารถทำตามกันได้นะครับ หากจะทำห้องลับประเภทนี้เอาไว้ในบ้านสักห้องหนึ่ง คุณผู้ชมก็สามารถ create ทางเข้าหรือกลไกได้หลากหลายรูปแบบนะครับ อาจจะเป็นห้องที่หาทางเข้ายากหน่อยสำหรับหลบลี้หนีสังคม เวลาที่ต้องการความสงบหรือเอาไว้ทำเป็นห้องเก็บทรัพย์สินมีค่า และในปัจจุบันอุปกรณ์หรือกลไกต่างๆ ก็ได้ถูกผลิตออกมาเพื่อตอบรับความต้องการสำหรับผู้ที่ต้องการมีห้องลับไว้ในบ้านกันอย่างมากมาย แหมฟังดูแล้วน่าตื่นเต้นนะครับ คงจะให้ความรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในหนังสักเรื่องใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของวีคีนะคะที่ชอบสะสมของที่มีค่าและต้องการความปลอดภัยที่สูงนะคะอือหืออย่าลืมนะคะคุณผู้ชมไอเดียของเราในวันนี้คือ Secret Room ค่ะอือหือน่าเสียดายจังเลยนะคะเวลาของ Idea Today by Hafele หมดลงแล้วนะคะพบกันสัปดาห์หน้าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลาหกโมงห้าสิบห้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะสำหรับวันนี้วิกกี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ